วันนี้เราก็จะมาให้ชม ลูกวัวหลังจากที่เราเมื่อคืนมันไม่ได้นอนกับแม่มัน ก็มีข้อดีก็คือเวลามันมาหาแม่มันปุ๊บมันก็จะได้กินนมอย่างเต็มที่นะคะเพื่อนๆ แม่มันก็จะได้ไม่เครียดแบบ เพราะว่าลูกมันอะสามารถอยู่กับแม่ชาโรเล่ก็ได้ แล้วก็แม่วัวชนก็ได้นะ แต่ว่าปกติแม่นี่เป็นแม่คุมฝูงของ หรือว่าเป็นแม่บล็อกของทางฟาร์มเลยนะคะเพื่อนๆ แกจะเป็นผู้สูงอายุ แกก็จะต้องแบบว่ามีเกียรติหน่อย เพราะว่าแกมีลูกสามตัว และไอ้ตัวอื่นเป็นแม่ท้องแรกหมดเลยนะคะ ไอ้ตัวชาโรเล่กับไอ้เจ้าแดงบราห์มันผสม ซึ่งเป็นลูกของมันนั่นเอง วัวที่สวยเราจะให้ดูนะคะ วัวที่สวยก็ส่งลูกมาสวยนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูวัวที่หน้าตานะคะ ก็เหมือนคนเรานี่แหละ คนเราถ้าหน้าตาดีแต่ว่านิสัยไม่ดีก็ไม่ดี แต่ว่าถ้าเราหน้าตาไม่ดี แต่เรานิสัยดีก็เราจะดีไปจนถึงวันอาคิเราะห์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เราก็จะให้ชมลูกมันส่งมาแบบสวยมาก สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ลูกก็ตามหลัง จริงๆต้องให้แม่มันอยู่นิ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะลูกมันจะได้กินนมอย่างเต็มที่ เมื่อกี้เราลืมเอาสร้อยคอให้ลูกมันกิน เอ้ย มันใส่นะคะเพื่อนๆ Silak sikit. Silak แปลว่า